ใครที่กำลังมองหา Wi-Fi 6 เร้าเตอร์ตัวแรงอยู่ นี่คือ TP-Link Archer AX72 และมาช่วงแจกของเลยแล้วครับ ถ้าคลิปนี้มีคนดูเกิน 20,000 วิวใน 1 เดือนนะครับ เราแจกให้เลยนะครับ 1 ตัว กดไลค์ กดแชร์ไปกลุ่มต่างๆ แชร์ให้เพื่อนของคุณนะครับ และคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าทำไมถึงอยากได้รุ่นนี้ครับ แล้วเดี๋ยวครบ 1 เดือนนะครับ ถ้าวิวเกิน 20,000 เนี่ย เรามาแจกกัน 1 ตัวนะฮะ มาพร้อมกับความแรงระดับ X 5400 นะครับ รับประกันแบบ Limited Lifetime Warranty และราคาย่อมเยามากๆ มีพอร์ต USB ให้ใช้งานด้วยนะฮะ ส่วนใครสนใจสั่งซื้อลิงก์ใต้คลิปนี้เลย รับประกันศูนย์แท้กับ Official โดยตรง ไปดูรีวิวกันครับว่าเป็นอย่างไรบ้างกับตัวนี้ TP-Link Archer AX72 สวัสดีครับ ผมพัทจาก 3PAT Review นะครับ เรามาดูตัวจริงกันเลยกับตัวนี้ TP-Link Archer AX72 นะครับ เริ่มต้นในที่ด้านหน้าเนี่ยคุณจะเห็นนะครับว่าเขาจะมาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูcontrast กันเลยนะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับช่องตาข่ายนะครับที่มีรูปลักษณ์นะครับมีshape แบบเฉพาะตัวเลย ส่วนด้านบนตรงกลางนี่นะครับจะเป็นสีดำเงา glossy มากๆนะครับพร้อมกับโลโก้ TP-Link ตรงนี้ฮะถือเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างแปลกและแตกต่างนะครับและจดจำได้ง่าย แต่ว่าผิวตรงที่เป็นสีดำ glossy นี้เนี่ยอาจจะเป็นรอยนิ้วมือหรือว่ารอยขนแมวได้ง่ายหน่อยนะ อันนี้ต้องรักษากันนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง TP-Link บอกว่าไม่เพียงแค่สวยงามเท่านั้นครับ ด้านบนนี้คิดเป็นพื้นที่กว่า 167 ตารางเซนติเมตร เพื่อให้การระบายความร้อนดียิ่งขึ้น แล้วก็ความโดดเด่นก็คือเสาสัญญาณที่มีมาให้ถึง 6 เสา high gain ครับ พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ ให้มาอย่างครบครันนะฮะ ตัวเครื่องก็ถือว่าขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าปกตินิดหนึ่งนะครับ แต่มันก็ดูบุกบึนดี ดูแบบตั้งแล้วทรงพลังเลยนะฮะ ที่ด้านหลังนะครับพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยจะให้เป็นกิกะบิตทั้งหมดนะครับ เป็นกิกะบิต LAN 4 ช่อง กิกะบิต WAN 1 ช่องครับ ปุ่มทั้ง LED WPS Wi-Fi และ Reset แยกกันหมดเลย ปุ่ม power ก็มีให้นะครับที่ฝั่งนี้ พร้อมกับด้านข้างนะครับจะให้มาพร้อมกับช่อง USB 3.0 1 พอร์ตครับสำหรับใช้งานเป็นพวก file sharing ต่างๆนะฮะ ตัวนี้เนี่ยสามารถทำเป็น Time Machine ของ Macintosh ได้ด้วยนะครับ เฮ้ยเจ๋งว่ะ และพอร์ต USB 3.0 นี้นะครับรองรับ Flash Storage ทั้ง NTFS exFAT HFS Plus และ FAT32 ครับ ซึ่ง support ฟังก์ชันต่างๆ ทั้ง Apple Time Machine FTP Server Media Server และ Samba Server ครับ โดยที่ช่อง LAN 2 ช่องด้านหลังนะครับ ยังรองรับ Static Link Aggregation รวม 2 พอร์ตเพื่อเพิ่มแบนด์วิดท์ได้มากขึ้น วงเล็บไว้นะครับ ต้องใช้กับรุ่นที่รองรับ Link Aggregation นะ และขนาดของตัวเครื่องนะครับจะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 27 เซนติเมตรและมีความลึกอยู่ที่ประมาณสัก 15 เซนติเมตรโดยประมาณครับ แถมยังรองรับฟังก์ชัน One Mesh เชื่อมต่อกับ Repeater ของ TP-Link เพื่อเป็นโครงข่าย Wi-Fi ครอบคลุมพื้นที่รอบบ้าน และใครที่จะเปิดเร้าเตอร์จากผู้ให้บริการเป็น Bridge Mode รุ่นนี้ก็รองรับการทำ VLAN10 ด้วยนะครับ ด้วยมาตรฐานระดับ X 5400 นะครับ แบ่งเป็นคลื่น 2.4 ที่ 574 เมกะบิต per sec และที่เหลือนะครับ อีก 4,804 เมกะบิต per sec เนี่ย เป็นของคลื่น 5 กิกะเฮิรตซ์นะครับทำให้ความแรงเขาเนี่ย เรียกว่าจะเปิดเป็น 160 นะครับ bandwidth wish ก็ได้ ทุกอย่างที่รองรับมา A B G N A C X ทุกอย่างรองรับการใช้งานหมดนะครับ ไปดูทดสอบการใช้งานจริงเลยครับว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้าง Speed test กับคลื่น 5 GHz นะครับ ไม่ test จริงนี่ยังไม่เชื่อเลยนะว่ามันแรงขนาดนี้ ที่ระยะใกล้ประมาณ 1 เมตรนะครับ iPhone 12 ได้ที่ประมาณสัก 700 ปลายๆถึง 800 เมกะบิต per sec ครับ ส่วนโน้ตบุ๊กนะครับที่เป็น Intel AX201 นะครับได้เต็มๆเลยคือประมาณสัก 940ถึง950 นะครับอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ผม 1,000 เมกเนี่ยปล่อย max มาแม้เสียบสายแลนก็ได้ประมาณเท่านี้ครับ ในระยะไกลขึ้นนะครับประมาณ 2 เมตรเศษๆนะครับ iPhone 12 เนี่ยเราจะได้ก็อยู่ที่ประมาณสัก 800 เหมือนเดิมนะ เรียกว่า speed เนี่ยไม่ลดลงเลยครับ ใครใช้ในห้องทั่วไปนะครับ แรงๆ เต็มๆ แบบนี้หายห่วงครับ ต่อไปครับไม่โหดไม่ใช่ 3PAT Review ฮะ เราทดสอบข้ามกำแพงเลยนะฮะ นี่ไม่ใช่นักร้องนะครับ แต่เป็นการ test Wi-Fi Precast ที่หนามากๆนะครับ ก็เห็นว่า speed ที่ออกมาเนี่ยก็ยังอยู่ที่ 700 กว่า 800 กว่าไม่ตกเลย แต่ถ้าเป็นกำแพง 3 ชั้นนะครับ Precast หนาๆแบบนี้ในระยะไกลถึง 5-6 เมตรนะครับ speed ที่ออกมาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 300 กว่า 400 ซึ่งถือว่าเยอะนะ เราเตอร์บางตัวในบ้านผมนี่ปล่อยไม่ได้เลยนะครับ คือรับไม่ได้เลยอะ และคราวนี้ลองชั้นต่างๆนะครับ เอาไว้ที่ชั้น 2 ครึ่งนะครับ ความสูงนี่คือเท่ากับชั้น 3 เลยนะครับ ลองดูฮะว่ามีกั้น 1 ชั้นแบบนี้ speed ที่ได้จาก iPhone 12 อยู่ที่ประมาณ 600 เมกะบิต per sec ครับ ส่วนโน้ตบุ๊กนะครับที่เป็น Intel AX201 เราจะได้ที่ประมาณ 800 กลางๆ โอ้โห เกือบจะเต็มเลยนะฮะ หรือถ้าเป็น 3 ชั้นเลยนะครับ ลงมาชั้น 1 แล้วที่วางเราเตอร์อยู่ชั้น 3 ครับ ก็จะได้ที่ประมาณสัก 300 กว่า 400สำหรับ iPhone 12 ส่วนโน้ตบุ๊กที่เป็นชิปเซ็ต Intel AX นะครับ เราจะได้ไปที่ 500 กว่า ย้ำนะครับทุกคนว่าเราวางไว้ที่ชั้น 3 นะครับ ความสูงเทียบเท่านะครับ กำแพงคือ 2-3 ชั้น ลงมาที่ชั้น 1 ยังรับได้ขนาดนี้ คุณพระแรงแบบไม่ต้องพึ่ง mesh Wi-Fi จริงๆฮะ และนี่ไม่ใช่ระดาแลนด์นะครับ แต่เรามา test นอกบ้านเลย มันแรงขนาดว่ามานอกบ้านนะครับ วางไว้ไอ้ตรงจั่วข้างบนตรงนั้นน่ะ มันยังรับได้ระดับที่ประมาณ 400 กว่า 500 TP-Link AX72 แรงสุดๆ หากคุณสนใจเร้าเตอร์ตัวนี้ อย่าปล่อยให้โอกาสผ่านไป การรับประกันแบบ Limited Lifetime Warranty และชื่อเสียงที่ไว้ใจได้จาก TP-Link สั่งซื้อใต้คลิปนี้ครับ กับ Official โดยตรง ราคาเพียง 3,390 บาท ซื้อได้ซื้อเลยครับ อย่าปล่อยให้ของขาดตลาดแล้วค่อยนั่งรอกัน ฮ่าฮ่าอดใจรออีกนิดนึงครับ ข้อมูลช่วงสุดท้ายแล้ว TP-Link เคลมว่ารุ่นนี้เนี่ยรองรับการสตรีมมิ่ง 8K แบบลื่นไหลเลยนะครับ ด้วยความแรงและที่เปิด bandwidth ได้ถึงระดับ HE 160 รองรับ 1024 QAM และการทำงานแบบ 6 stream นั่นเอง ซึ่งการใช้งานเร้าเตอร์ตัวนี้นะครับ ยังมี High Power FEM ฮะ เพิ่มความแรงในการกระจายสัญญาณได้ด้วย 6 เสา antenna ซึ่งจะมีการส่งข้อมูลนะครับแบบ 4T4R นั่นเองทำให้ความแรงเนี่ยแบบ 4x4 เยอะที่สุดเลย MU MIMO จัดเต็ม Beamforming รวมถึงเทคโนโลยีต่างๆ ที่เขาให้มาในเรื่องของ Wi-Fi 6 นะครับ OFDMA Airtime Fairnet DFS รุ่นนี้ก็รองรับด้วยนะฮะ Target Wake Time Real Time IoT Protection DDoS Attack Prevention Home Network Scanner และการสแกนไวรัสและมัลแวร์ต่างๆจาก Avira รวมถึงการใช้งาน VPN Server ทั้ง OpenVPN และ PPTP ครับ ที่ด้านหน้ายังมาพร้อมกับไฟ LED แสดงสถานะทั้ง 7 ดวงเลย ทั้ง Power Wi-Fi Ethernet ช่อง LAN USB และ WPS ครับ สำหรับการใช้งานเชื่อมต่อนะครับ เราจะเปิดเป็น Smart Connect ก็ได้ หรือจะเป็นคลื่นแยกก็ได้นะครับ โดยที่ผมจะขอเชื่อมต่อเป็นคลื่น 5 GHz นะ ซึ่งคุณสามารถเซตตั้งค่าและบริหารจัดการได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Tether ซึ่งรองรับทั้งบน iOS และ Android ครับ ในแอปพลิเคชันนี้นะครับ คุณสามารถจัดการได้เยอะพอสมควรเลย ไม่ว่าจะเป็นการตั้งชื่อ เปลี่ยน password หรือการเปิด Guest Network เป็นต้นนะครับ Guest Network เนี่ยเราก็สามารถตั้งชื่อนะครับ หรือว่า password เนี่ยให้แตกต่างจากการใช้งานรุ่นปกติ ชื่อปกติก็ได้นะครับ นี่เราสามารถกดเปิดปิด Wi-Fi ได้จากตรงนี้ และสามารถตั้งค่า local access ได้ด้วยนะครับ ว่าต้องการให้เขาเข้ามาใช้งานในส่วนของ local หรือเปล่า ถ้าไม่ต้องการเนี่ยก็ปิดไป หรือจะเป็นการบริหารจัดการ Client ที่เข้ามาใช้งานนะครับ ก็ดูแยกย่อยได้เลยว่า ใครเชื่อมต่อคลื่น 2.4 GHz บ้าง เชื่อมต่อคลื่น 5 GHz บ้างนะครับ เราสามารถทำ blacklist whitelist ได้เลย ดูได้แบบ real time ด้วยนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเขาใช้speed ในการอัปโหลดดาวน์โหลดอยู่เท่าไหร่ เปิดเป็น High Priority ได้นะครับ อุปกรณ์นี้เนี่ยจะได้สิทธิ์ในการใช้งานสูงสุดเลยนะฮะ เรียกว่าแยก network ได้ดีที่สุดนั่นเองครับ และเราเนี่ยยังสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าการเปิดนี้เนี่ยจะเปิดเมื่อไหร่นะครับ กี่ชั่วโมง หรือว่าจะเป็น always เลยก็ได้ เจ้าตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะเซตตั้งค่าพื้นฐานเหมือนกับแอดมินได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการเรื่องของ wireless เนี่ยก็สามารถจัดการได้เพิ่มเติมนะครับ เปลี่ยน password คลื่นต่างๆ เปิดเป็น Smart Connect นะครับ คือชื่อเดียวใช้งานทั่วบ้านเลยก็ได้ หรือจะเป็นการใช้งาน Internet Connection One Mesh นะครับ ก็รองรับการใช้งานเป็นระบบ Mesh นะคะการใช้งานอินเทอร์เน็ตต่างๆ Guest Network เปิดปิดไฟ LED หรือจะที่ปุ่มด้านหลังเครื่องก็ได้นะครับ หรือ Operation Mode นะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้ครับว่าจะเปิดเป็น Wireless Router หรือว่าจะเป็น Access Point ในการ Reboot Schedule System Advanced Setting ต่างๆ เช่นการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ก็สามารถทำได้จากตรงนี้เลย Notification แจ้งเตือนนะครับ เมื่อมี device ใหม่เข้ามาในวงแลนของเรา ในวง Wi-Fi ของเรานะครับ เราก็สามารถตั้งค่าแจ้งเตือนได้ และแท็บสุดท้ายนะครับก็คือ Home Shield ฮะ Home Shield เนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีในการที่เราสามารถที่จะปกป้องโครงข่ายภายในบ้านของเราได้แบบ work มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภัยจาก local LAN ของเราเองนะครับ หรือจากโลกอินเทอร์เน็ตภายนอกเนี่ยก็สามารถป้องกันได้ ว้าว การใช้งานเขาเนี่ยจะเป็นการใช้งานฟรี 30 วัน trial แบบ Home Shield Pro นะฮะ ซึ่งบางฟีเจอร์ที่ล้ำๆเนี่ยคุณอาจจะต้องเสียเงินที่เป็น subscription เพิ่มนะครับ เขาสามารถที่จะสแกนระบบ network เราได้แบบ real time นะครับ ว่าตอนนี้เนี่ย performance ของ network เราเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ไม่เพียงแต่เรื่องของไวรัสเท่านั้น เช่นมันมีอะไรที่แบบเป็น risk ความเสี่ยงต่างๆ หรือเปล่านะครับ ความเร็วเป็นอย่างไรก็จะแจ้งเตือนมา เช่นตอนนี้เนี่ยเขาแจ้งเตือนว่ามี password นะครับที่ไม่ค่อยปลอดภัยนะฮะ ก็เรียกว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 อะไรแบบนี้เนี่ยก็จะบอกการแจ้งเตือนได้นะครับ หรือว่าตอนนี้ Guest Network นะครับก็มีการเปิดอยู่นะครับ และแน่นอนครับว่าจะเป็น Real Time Protection นะครับเรื่องของ Home Shield ต่างๆ เราสามารถตั้งกลุ่มย่อยต่างๆ ได้นะครับว่าจะให้ บุคคลต่างๆ ในครอบครัวเราอยู่อย่างไรบ้าง เช่น บ้านเราอาจจะมี 3 gen 4 คนนะครับ มีคุณปู่คุณย่า มีพ่อแม่ มีลูกผู้ชาย มีน้องสาวคนเล็กแบบนี้เนี่ย เราก็สามารถตั้งค่าตรงนี้เนี่ยให้แต่ละคนเนี่ยอยู่ในแต่ละกลุ่มนะครับ เพื่อเสพคอนเทนต์ เพื่อใช้งานคอนเทนต์ที่ต่างกันได้ฮะ และ prioritize your device นะครับ ก็คือการ set high priority ที่ผมบอกไปนั่นเอง รวมถึงนะครับยังสามารถที่จะ get report แบบง่ายๆนะครับออกมาได้ด้วยว่าในระหว่างนี้เนี่ยมีอุปกรณ์ในการใช้งานอย่างไรบ้างนะครับ มันจะเป็นแบบค่อนข้างคร่าวๆ light ๆนะ แล้วก็ parental control นะครับก็สามารถบอกได้ด้วยว่าในกลุ่มต่างๆเนี่ยมีการใช้งานอย่างไรบ้างนะครับ parental control สามารถใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ โดยที่เราสามารถแบ่งการใช้งานได้ อย่างที่ผมบอกไปว่า คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มที่ สูงอายุแล้วนะครับ เขาก็อาจจะใช้งานสมาร์ทโฟนบ้าง แต่ว่าเราอาจจะบล็อกเขาได้นะครับ เช่นไม่ใช้งานเว็บช้อปปิ้งหรือว่าพวก phishing ต่างๆเนี่ยบล็อกไว้เลยนะครับ เพื่อป้องกันเขาไม่มีความรู้เพียงพอนะครับ แล้วก็ไปกดลิงก์ที่หลอกลวงพวกนี้ ก็เพิ่มความปลอดภัยในบ้านเราได้นะครับ หรือแบบคุณพ่อคุณแม่นะครับที่น่าจะมีสิทธิ์เต็มในการใช้งานเว็บต่างๆ อยู่แล้วนะฮะบรรลุนิติภาวะแล้วเรียบร้อย แต่ลูกคุณโตที่แบบว่าอยู่ในวัยกำลังเรียนอยู่นะครับ คุณอาจจะให้เขาเล่นเกมได้บ้าง เซิร์ฟอินเทอร์เน็ตดูวิดีโอออนไลน์ได้ แต่ว่าเว็บไซต์เกี่ยวกับการพนันนะครับ หรือเกี่ยวกับด้าน sexual ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถบอกได้ ซึ่งมันอาจจะแยกย่อยลงไปอีกนะครับว่าเป็นเกี่ยวกับแบบ sexual เลย หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับพวก education นะครับ อันนี้เนี่ยคุณสามารถตั้งค่าได้แล้วกันนะครับ แล้วแต่บ้านเลย ลูกสาวคนเล็กอาจจะเป็นน้องที่เล็กมากๆนะครับ ก็อาจจะให้เกี่ยวกับด้านการเรียนไปเลย พวกวิดีโอออนไลน์ พวก Zoom พวก video conference ต่างๆ ได้ แต่ว่าพวกสื่อไม่เหมาะสมเกมเรื่องเพศต่างๆเนี่ยคุณบล็อกเลยก็ได้นะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเซตลึกๆจริงๆนะครับอาจจะมีค่า subscription รายเดือนเพิ่มเติม และรวมถึงนะครับเรายังสามารถตั้งค่า bedtime ได้ด้วยครับว่าในช่วงกลางคืนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ลูกๆเขาใช้ Wi-Fi ไม่ได้นะครับคุณตั้ง bedtime เลยว่าวันไหนในเวลาเท่าไหร่ Wi-Fi จะถูก disable ไปนะครับลูกๆเนี่ยอาจจะเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับแต่อาจจะไม่สามารถออกสู่โลกอินเทอร์เน็ตได้นั่นเองฮะก็เรียกว่าถ้าเขาไม่แอบใช้ 4G แทนเนี่ยก็ไม่สามารถใช้งานพวกโลกออนไลน์ได้นะฮะเพิ่มเวลานอนให้เขาได้มากขึ้นนั่นเองครับ นอกจากนี้เรื่องความปลอดภัย เช่น Password นะครับ ก็ถูกเข้ารหัสแบบ WPA3 ทำให้ปลอดภัยจากการโดนแฮ็กมากขึ้น หรือฟีเจอร์เพิ่มเติมนะครับ ที่ใช้กับ Wi-Fi 6 พวก Zigbee อุปกรณ์ IoT อะไรพวกนี้ที่เป็น Target Wake Time นะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็รองรับการใช้งานเช่นกัน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นเร้าเตอร์รุ่นใดจาก TP-Link ครับ วันนี้ผมพัดจาก 3PAT Review ลาไปก่อน เจอคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วย สวัสดีครับ
People in love, you can. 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 People in love, you can.